ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมชีวิตของน้องๆแดนเซอร์นะคะ น้องๆแดนเซอร์รัตนศิลป์นะคะ วันนี้เวลาพักนะคะ น้องๆได้อะไรกินเนาะวันนี้
ส้มตำค่ะ
ป้าดเบิร์ดเลเตอร์นั่นว่าสิไม่กินน้ำ
เดี๋ยวแต่บักพริกแม่
อันนี้คือชีวิตอันเมื่อตอนนี้พักเป็นบออ๋อพักเที่ยงเนาะยังไม่มีงานงานออกวันไหนเนาะ
ว่างานออก30
30
ศรีสะเกษ
ไปศรีสะเกษงานหยังค่ะ งานหอมติ
จะอย่าพูด
<laughs> จำว่าได้เลยจำว่าได้เอองานหลายจะลืมแม่นวะ
งานหลายจะลืม
อันนี้พามาเบิงวังพักวังอยู่วังพักผ่อนของน้องๆนะคะ เพื่อนก็จะจัดเจ้าของวงก็จะจัดให้เป็นห้องๆนะคะ อยู่ด้วยกันสองคนสามคนแล้วแต่นะคะ มีสองชั้นนะคะ ตึกนี้มีสองชั้น ข้างบนก็มี ฝั่งหลังเวทีก็จะมีเป็นบ้านน้อยนะคะ บ้านน้อยข้างหลังเวที อันนี้เราก็มาอัปเดต เวลาพักเวลาชีวิตประจำวันของน้องๆนะคะมื่อนี้ซ้อมอีกว่ารอบบ่ายรอบบ่ายก็จะมีซ้อมอีกนะคะ ตอนนี้เวลาพักค่ะบ่าย 2ใช่ไหมไปค่ะ ไปเบิ่งอีกห้องนึงห้องนี้เฮ็ดหยังกินเนาะ
ข้าวผสมจ้า
ถ้าผสมแม่นว่าจ้าผสมมันมาแต่ใส่ค่ะ
FC แล้วออกมาฝาก
เออ FC มาฝากน้องๆก็จะทำกินเองจากไหนคะ
จ้า
จากไหนคะ
ก็พูดไปดี
ก็พูดสิฉันอัดคลิปนะนี่ฉันอัดคลิป
FC จากเมืองทอง
อ๋อ น่าทานมากเลยค่ะ ปลาส้มนะคะ ปลาส้มนะคะ
ปลาจะได้
ไม่ต้องทอดสุกหลายดอกมันแข็ง สวัสดีค่ะ น้องฟิว กินข้าวหรือยังคะน้องฟิวกินข้าวหรือยัง
ไม่กินจ้ะกลัวอ้วนกลัวอ้วนเหมือนบัญชา
เอาละคะ ไม่กินข้าวเดี๋ยวไม่มีแรงซ้อมนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกอยากแบบหุ่นดีเหมือนวันพุธ
วันพุธกินข้าวกับอะไรคะวันนี้
ผัดผักค่ะ อันนี้ตำได้มาจากข้างบ้านขอเขามา
ตำ เหมือนจะไปวัดเลยเนาะมีเป็นโตเป็นโตนะคะ
ที่สุด
เวลาพักของน้องๆนะคะ แต่ละห้องแต่ละคนก็มีกิจกรรมกลางวันคือ
มันวุ่นวาย
ทำอาหารรับประทาน
เจ๊เจ๊เอ้ย
เวลาพักนะคะ เวลาพักไปค่ะไปดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้จะเป็นตึกอาคารเดียว ชั้นเดียวนะคะ ไม่ใช่สองชั้นนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างเอ่ยทำอะไรกันคะน้อง
เอาแม่มาแม่
ๆ
พี่น้องเอามาให้ตำพี่น้องฝีมือสาวสี
สาวสีนะสาวสีรัตนศิลป์
กับข้าวเหนียวห่อนๆเนาะ
กินเยอะๆนะคะ จะได้มีแรงมีแรงเต้นนะคะ ชอบไอช่วงบ่ายใช่ไหม ช่วงบ่ายใช่ไหม
น้ำไม่แต๋วหวานจนตาลนี่
อ้าย กูเป็นเจ้าของโรงงานน้ำตาลมาเอง เพราะว่าที่บ้านมีสวนอ้อย
สั่งหวานกับหวาน สั่งบ่หวานกับหวาน
<laughs> บ่ต้องสั่งเฮ้ย บ่ต้องสั่ง อันนี้ก็ตรงนั้นก็จะเป็นครัวนะคะ ตอนนี้รถเรามุ่นป่ามา มื้อนี้ข่อยมาได้จั่งใดข่อยงงข่อยกันพี่น้อง งงเหมือนกัน อันนั้นน้องซี รับประทานข้าวหรือยังคะน้องซี
ยังไม่ทานเลยค่ะ เราจะไปซื้อไข่มาทอด
อ๋อค่ะ ทุกคนก็ <laughs> มันออกจะสวย มันว่ามันออกจะสวย ตรงนู้นก็จะเป็นครัวนะคะ สำหรับน้องๆ เขาก็กลางวันก็จะตำส้มตำอะไรกิน ทางคณะก็มีบริการให้ทุกคนค่ะ ค่ะ วันนี้เราพามาดูน้องๆ เวลาพักเที่ยงนะคะ วันนี้เราขายน้ำด้วย มาดูน้องๆ พักเที่ยงว่าเขาทำอะไรบ้างเนาะ เขากินยังไง เขาอยู่ยังไงนะคะ ขอบคุณที่รับชมให้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายให้หน่อยค่ะ
มาแล้วกินข้าวพี่น้อง
อุ้ย แซ่บหลาย